สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำฮะ พบกันอีกครั้งแล้วกับเรื่องราวมวยปล้ำนะครับท่านผู้ชมครับผมในวันนี้นะฮะสถานีมวยปล้ำนะฮะก็จะนำเสนอเรื่องราวของอีกหนึ่งสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำนะครับผมผู้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน character ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวงการมวยปล้ำอีกคนหนึ่งเลยนะครับผมผู้ซึ่งเป็นตำนานไปแล้วนะครับผมและปัจจุบันนี้เนาะก็ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีอยู่ซะด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมใช่ฮะเรากำลังพูดถึงปีศาจสีเพลิงหรือ KANE นั่นเองนะครับผมจอมอสุรกายผู้ดุร้ายนะฮะน้องชายของจอมมหาโคตรสัปเหร่ออย่าง The Undertaker นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะฮะสถานีมวยปล้ำครับผมจะนำพาทุกท่านนะครับผมมาพูดถึงนะฮะเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับของบทบาทตัวละครที่ชื่อว่า KANE ในวงการมวยปล้ำนั่นเองนะฮะอย่างที่แฟนมวยปล้ำน่าจะทราบกันดีครับผมและพากันเห็นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับผมว่า KANE นะครับผมคือนักมวยปล้ำที่ตัวใหญ่น่ากลัวน่าเกรงขามมากนะครับผมซึ่งเขานะฮะก็มีประวัติที่โชกโชนเกี่ยวกับตัวละครมวยปล้ำของเขานั่นก็คือการเป็นน้องชายของ The Undertaker ที่ถูกทอดทิ้งไว้ในบ้านขณะที่บ้านกำลังถูกไฟไหม้เนี่ยนะครับผมจากเหตุการณ์นั้นนะฮะทำให้ KANE ถูกไฟคลอกจนได้รับบาดเจ็บแทบเอาชีวิตไม่รอดนะครับผมทั้งยังเสียโฉมจากการถูกไฟเผานั่นจึงทำให้ KANE นะฮะต้องสวมใส่หน้ากากและกลายเป็นคนที่ดุร้ายทั้งยังมีความแค้นต่อ The Undertaker เป็นอย่างมากครับซึ่งความโกรธแค้นของ KANE นั้นเนี่ยครับทั้งหมดนี้เองครับทำให้ KANE กลายมาเป็นปีศาจที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดคนหนึ่งคนนี้นั่นเองนะครับผมโดยบทบาทของ KANE นะฮะในฐานะนักมวยปล้ำหน้ากากสุดโหดใน WWE นะครับดำเนินมาเป็นเวลากว่าครึ่งทศวรรษนะครับจนกระทั่งในปี 2003 ครับทางด้านของสมาคมเนี่ยจึงตัดสินใจให้ KANE นะครับได้ถอดหน้ากากและเผยโฉมหน้าให้เห็นเป็นครั้งแรกครับผมต่อสาธารณชนและแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกนั่นเองนะครับหลังจากที่ KANE นะครับได้ทำการถอดหน้ากากบทบาทของ KANE ก็เป็นไปอย่างที่เห็นกันบนสังเวียนนะครับเขายังคงดุร้ายและโหดเหี้ยมมากนะครับแต่ทว่าในชีวิตจริงของ KANE นั้นเนี่ยครับกลับตรงกันข้ามเลยทีเดียวครับผมเพราะว่าเขานะครับเป็นคนที่สุขุมและอ่อนโยนมากนะฮะโดย KANE ครับได้เผยว่าในตอนที่ต้องถอดหน้ากากนะครับผมตนยินดีจะทำทุกอย่างที่สมาคมต้องการให้ทำอยู่แล้วแต่มีเพียงอย่างเดียวนะฮะที่ตนรู้สึกเสียใจซึ่ง KANE นะครับผมได้เปิดใจด้วยความขบขันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นว่า อย่างที่ทุกคนได้รู้จักกับ KANE ซึ่งผมก็ทั้งดีใจและภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นดังทุกวันนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งในวันที่ KANE เนี่ยต้องถอดหน้ากากซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมยินดีจะทำทุกอย่างที่พวกเขาขอที่พวกเขาต้องการให้ทำแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียใจมากนั่นก็คือในตอนนั้นเนี่ยบรูซ พริชาร์ดเนี่ยเดินมาได้ความคิดบางอย่างมานั่นก็คือต้องการจะให้ผมโกนหัวออกผมก็บอกได้สิไม่มีปัญหาเลยแต่เมื่อผมโกนผมไปได้เพียงครั้งเดียวแล้วเนี่ยบรูซ พริชาร์ดก็บอกเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน ผมก็เอะใจว่าเฮ้ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆบรูซก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเขาต้องการให้วินส์แม็กแมนมาดูด้วยตัวเองเมื่อวินส์มาถึงเนี่ยบรูซก็บอกกับเขาว่าต้องการให้ KANE เนี่ยโกนผมแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ผมก็คิดแล้วไงว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆจริงด้วยบรูซก็พูดว่าก็ KANE โดนไฟคอกไม่ใช่เหรองั้นก็น่าจะทำแบบนี้แหละทำให้เหมือนกับว่าใบหน้าเนี่ยโดนไฟคอกลามไปถึงหัวแล้วก็เหลือผมแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ก็ได้แต่คิดว่ายังไงก็ได้ที่พวกเขาต้องการนั่นแหละส่วนวินส์เนี่ยดูแล้วก็เงียบไปอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็บอกเออใช่เอาแบบนี้แหละดีแล้วและนั่นแหละจึงเป็นสาเหตุที่ทุกคนได้เห็น KANE ถอดหน้ากากและเหลือเส้นผมเพียงครึ่งหัวแบบนี้เนี่ยนะ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะผมบอกไว้ก่อนนะบนสังเวียนมวยปล้ำเนี่ยคือนักมวยปล้ำที่อาจจะดุร้ายน่ากลัวอย่างไรก็ตามเมื่อกลับบ้านเนี่ยผมก็คือคุณพ่อใช่ไหมล่ะผมก็ต้องทำหน้าที่คุณพ่อเหมือนกับคนปกตินั่นแหละหลังจากเสร็จงานสภาพของผมก็คือชายที่โกนหัวเพียงครึ่งเดียวมันดูตลกและแปลกมากเลยนะผมขอย้ำว่านี่คือตอนที่อยู่นอกสังเวียนแล้วนะคุณคิดดูสิว่าผมต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นนะและต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในสภาพนั้นมันช่างเป็นสิ่งที่บ้ามาก และที่หนักกว่านั้นก็คือผมนึกขึ้นได้ว่าต้องไปรับลูกที่โรงเรียนแต่สภาพของผมในตอนนั้นมัน ก็อย่างเงี้ยนะถึงอย่างไรก็ตามผมก็ต้องไปรับลูกอยู่ดีผมก็จำใจต้องไปในทั้งสภาพแบบนั้นนั่นแหละแค่รอรับลูกในรถคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งแต่มันก็ช่างตลกร้ายเหลือเกินเมื่อไปถึงเนี่ยผมก็จำเป็นต้องลงจากรถแล้วเข้าไปในโรงเรียนคุณคิดภาพตามสิตอนนั้นไม่มีหมวกไม่มีอะไรจะช่วยปกปิดได้เลยนะ และลงไปทั้งแบบนั้นแหละทุกคนก็มองมาที่ผมคุณต้องเข้าใจนะว่านี่คือผมนี่คือคนปกติไม่ใช่ KANE ที่อยู่บนสังเวียนมวยปล้ำ สถานะในตอนนั้นนะมันก็แตกต่างกันมากเลยทุกคนมองมาหลายคนก็แอบยิ้มและหัวเราะผมก็ได้แค่ตีเนียนทำตัวปกติแล้วเมื่อพบกับคุณครูของลูกเขาก็มองมาอีกที่ผมนี่แหละแล้วก็ได้แต่ยิ้มแห้งแล้วก็รับลูกกลับบ้านซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมก็ทั้งอยากจะลืมแต่ก็ลืมไม่ลงจริงๆและก็คงจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลย ซึ่งก็ต้องเน้นย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่า KANE ในตอนที่เป็นนักมวยปล้ำนะฮะกับ KANE ในชีวิตจริงนะครับผมก็ต่างกันมากจริงๆนะฮะลองนึกสภาพของ KANE ที่อยู่ในสภาพอย่างนั้นนะครับผมมีผมแค่ครึ่งหัวเนี่ยนะฮะต้องกลับไปใช้ชีวิตจริงตามปกติดูนะครับผมว่าจะฮาแค่ไหนเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับต่อมาเนี่ย KANE นะครับผมก็ได้โกนผมออกทั้งหมดอย่างที่แฟนๆมวยปล้ำได้เห็นกันในช่วงต่อๆมานั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังนะครับของ KANE สุดยอดตำนานนักมวยปล้ำปีศาจผู้ดุร้ายแห่งสังเวียนมวยปล้ำแต่นอกสังเวียนมวยปล้ำแล้วเขาคือคนที่อ่อนโยนน่ารักมากและต้องเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมเคยเจอมาแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งในส่วนของเรื่อง KANE ที่ถูกถอดหน้ากากเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่น่าจดจำของแฟนๆมวยปล้ำหลายคนเลยทีเดียวนะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากๆของ character KANE นะครับซึ่งในภายหลังเนี่ย KANE ก็มีการปรับเปลี่ยน character และกิมมิคของตัวเองไปเรื่อยๆบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ยังคงความเป็นปีศาจและความโหดร้ายดุดันเอาไว้บ้างเหมือนเดิมนะครับผมความฮามันอยู่ตรงที่ว่าไอการถอดหน้ากากเนี่ยนะครับผมนับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ character KANE นะครับผมบนสังเวียนมวยปล้ำและในขณะเดียวกันมันก็กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆและฮามากๆในชีวิตจริงของเกลนเจคอบส์ผู้รับบทเป็นนักมวยปล้ำ KANE ในชีวิตจริงของเขาด้วยนั่นเองนะครับผมก็เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณบรูซพริชาร์ดเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะขอบคุณหรือจะสมเพชมันดีเนี่ยนะครับคิดอะไรอย่างนี้ออกได้ยังไงนะฮะท่านผู้ชมครับทำเอาพี่เกลนเจคอบส์เรานี้ต้องอับอายนะฮะ ดีนะตัวจริงพี่แกเป็นคนสุภาพอ่อนโยนนะครับท่านผู้ชมถ้าตัวจริงพี่แกเป็นเหมือนในสังเวียนแล้วก็บรูซพริชาร์ดนี่สงสัยจะเสร็จแน่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเรื่องราวตลกขบขันนะครับผมภายนอกสังเวียนมวยปล้ำที่เป็นผลมาจากภายในนะครับผมก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะวงการมวยปล้ำเนอะบางทีนะครับด้วยความที่ว่าบทของวงการนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นกีฬาที่ประกอบการแสดงเพื่อความบันเทิงและเป็นการแสดงสดเนี่ยนะครับผมบางทีเราก็ต้องยอมเสียสละอะไรแบบนี้นะครับผมเพื่อคุณภาพของรายการที่ดีและความบันเทิงของผู้ชมมวยปล้ำทั่วโลกนั่นเองนะครับก็นับว่า KANE เกลนเจคอบส์เนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ ยอมทำทุกอย่างจริงๆนะครับทางเราเองก็อยากจะขอบคุณเขาจริงๆนะครับผมสมกับเป็นตำนานแห่งวงการมวยปล้ำนะครับที่ทั้งแฟนมวยปล้ำและนักมวยปล้ำด้วยกันเองนับถือนะครับผม ท้ายนี้นะฮะหากท่านใดสนใจติดตามข่าวสารบทความและสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำสามารถเข้าไปติดตามได้เลยครับในช่องทางที่เห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับถ้าอย่างไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากสวัสดีครับผม